ครับพี่น้อง กะสิพามายามบ่วงนะครับ หลังจากที่ผมมาดักไว้แต่มื้อวานครับ สิพามายามเบิ่งว่าสิหมานบ่นะครับ กะมื้อคืนก็บ่ได้มายามนะครับ ที่มาดักไว้อะ กะสิมายามรอบเดียวตอนเช้าเลยเนาะ มื้อคืนพอดีติดภารกิจการงานนะ ออกมาบ่ได้ กะไปครับ ไปลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่ โอเคครับ ไป ไปกันเลยครับ จะหมานหรือบ่หมาน ดักถิ่มไว้ข้ามคืนนะครับ ตืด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  หลังแรกครับ เฮ้ย บ่วงเสียครับ บ่วงเสียไปหลังหนึ่ง เดี๋ยวนะครับเด้อ หาก่อน อู้ พุ้นครับ ครับ นอนอยู่พุ้นนะ หนูยังอยู่บ่ อู้ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง นี่ครับเนี่ย อู้ อู้ ดิ้นดีครับ ถอนบ่วงมาเลยครับเนี่ย นี่ครับ ถืกแอวมันครับ บ่ได้ถืก <laughs> หัว ถืกแอว ถอนบ่วงไป มาแล้วครับ แต้มแรกครับ แต้มแรกสำหรับเช้านี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับ แต้มแรกครับ แต้มแรก เบิ่งครับ มันหมาน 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 โอเคครับ เดี๋ยวเก็บหนูก่อนครับ ไปกันต่อครับ หลังจากที่เก็บหนูแล้วเมื่อกี้นะครับ เบิ่งครับ กัดจนบ่วงเกือบขาดครับ มันกัดเสาบ่วงอะ โอเคครับ นี่หลังหนึ่งผมก็ดักไว้ใกล้กับหลังแรกครับ หลังที่สองผ่านครับ หลังแต่บ่ติด หลังนี้ผ่านไปซื่อๆครับ บ่ติด เดี๋ยวกลับไปเบิ่งหลังต่อไปครับ สิหมานอีกบ่ หลังแรกเลยครับ หนึ่งหันนี่ โอ้ ว่ะ ไปครับ หลังที่สาม อยู่หม่องใดเนาะบัดเนาะ หลังที่สาม หลังที่สาม อ๋อ นี่ครับ หลังที่สาม ตัวนี้บ่มาครับ บ่วงยังคือเก่า ไปกันอีกครับ ไปกันอีกเลย หลังที่สี่ อู้ ป่องนี่ผมบ่ได้ใส่ครับ เมื่อคืนบ่เห็น งามครับด้านนี้ เป็นตาใส่คัก เดี๋ยวเอาไว้มื้อใหม่ครับ เดี๋ยวสิมาดักใหม่ หลังที่สี่อยู่หม่องใด อึสอึด โอ้ นี่ครับ บ่มาครับ บ่ถืก ไปอีกครับ หลังที่ 5 หลังที่ 5 อยู่นี่ครับ อุ้ย นั่นครับ ถืกอีกแล้ว พี่น้องนะ หลังที่ 5 ครับ จัดให้เรียบร้อย หลังที่ 5 จัดให้เรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งน่ะ สุดยอดครับ หมาน เห็นบ่ หมานครับ หมาน หมาน นี่ครับ อุ้ย อันเนี้ยนี่เป็นหมานคือบ่หมานบาดนี้ <laughs> บ่วงขาดครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย กำลังเอาบ่วงมาสิมาโชว์กล้องแหม มันขาดออกจากเสามันเนี่ย โอ้ย เสียดายครับ เสียดาย <laughs> โอ้ย ไปแล้วครับ ไปออดหลอด โอเคครับ บ่เป็นหยัง ไปหาหลังใหม่กันต่อเฮา ไป ไปกันต่อครับ หลังที่เมื่อกี้นี้ขาดไปครับ หลังที่ 5 มาหลังที่ 6 บ่ถืกครับ หลังที่ 7 บ่ถืกครับ โอ้ย ขาดไปแล้ว มันจะหมานบ่บัดนี้ <laughs> ใส่อีกหลังหนึ่งผมมา 7 หลังที่ 8 อ๋อ อยู่นี่หลังหนึ่ง นี่ก็บ่ถืกครับ 9 โอ้ หลังนี้ผ่านครับ แต่ว่าบ่ถืก ผ่านไปซื่อ ไปกันต่อ ใส่อีกเนาะบาดนี้ หลังที่ 9 หลังที่ 10 อู้ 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 เมิน เมิน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อ๋อ นี่ไงครับ บ่ถืกครับ หลังนี้ก็บ่ถืก หลังที่ 11 อยู่ไสล่ะ <laughs> จำหม่องใส่บ่ได้ครับ โอ้ นี่ครับ หลังหนึ่ง มีฮอยดิ้นครับ อู้ พี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ้นฮอยดิ้นแตกเลย เห็นบ่ครับนี่ แต่ว่าหนูบ่อยู่เลยครับ ฮอยดิ้นเต็มเลย บ่วงขาดอีกแล้วครับ นะ ขาดจำเสาครับ เห็นบ่ครับเนี่ย เนี่ยครับ ขาดหม่องนี้นี่ อู้ เบิ่งครับ นี่ฮอยดิ้นแตกเต็มเลย เนี่ย พุ้นนะ โอ้ เสียดายครับ ขาดอีกเป็นหลังที่สองครับเนี่ย หลังแรกอะขาดอยู่กับมือเลยครับ <laughs> อันนี้เป็นหลังที่สองที่ขาด น่าจะขาดแต่เมื่อคืนนี่ครับ เพราะว่าผมบ่ได้มายามเมื่อคืนเนาะ เสียดายครับ เสียดาย ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ นี่อีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้ก็มาอยู่ครับ แต่ว่าหังบ่ถืกนะ มันผ่านไปซื่อครับ ไปอีกครับ โอ้ หลังนี้ก็ผ่านนะ บ่ติดอีกแล้ว หมดครับ หลังสุดท้ายแล้วนี่ หมดแล้ว หมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ แดดแต่เช้าครับมื้อนี้ กะยามมาเบิดแล้วครับ ยามมาเบิดแล้ว 14 หลังครับมื้อนี้ ใส่ไว้ 14 หลัง 14 หลังกะถืกไปสาม ถืกไปสาม ได้ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งขาดอยู่กับมือ ตัวหนึ่งขาดหลุดไปแต่เมื่อคืนนี่ ได้ไปตัวหนึ่งครับ ก็ยังดีครับ ได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าเสียดายตัวมันขาดไปอะครับ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมพามาดักใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้กะผมกะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ กะขอบคุณหลายๆ ครับ